วันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกายี่สิบสามนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จโดยรถยนต์พระที่นั่ง พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ไปยังวัดราชบพิธสถิตมหาสีมาราม ในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า